กระทรวงอุตสาหกรรมกันบ้างนะคะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นายณัฐพลรังสิตพลค่ะ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ได้เป็นประธานพิธีนะคะ ในการมอบรางวัลอุตสาหกรรมสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ภายใต้แนวคิดเราเติบโตด้วยกันนะคะ หรือว่า Together We Grow ค่ะ เพื่อที่จะยกย่องแล้วก็เชิดชูผู้ประกอบการนะที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่ชั้น สาม สโมสรทหารบกกรุงเทพมหานครนะคะ โดยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยมีความมุ่งมั่น พัฒนายกระดับความสามารถค่ะในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรม ให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวอย่างแข็งแกร่งนะคะ โดยเฉพาะการส่งเสริมเศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า Green Economy หรืออีกอย่างนึงก็คือ Eco-Friendly Economy นะคะ ด้วยการปรับกระบวนการผลิตของภาคอุตสาหกรรม ให้ทันต่อพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ พร้อมกับการนำเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็พลังงานสะอาดมาประยุกต์ใช้ค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมวิถีใหม่ภายใต้แนวคิด อุตสาหกรรมดีเติบโตอย่างยั่งยืนคู่ชุมชน ผ่านนโยบาย เอ็ม ไอ เอ็น ดี สี่ นะ หรือว่า สี่ มิติของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ก็คือความสำเร็จทางธุรกิจค่ะ เพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันนะคะ ยกระดับอุตสาหกรรมให้สามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก สอง นะคะ ความอยู่ดีของสังคมโดยรวมค่ะ สร้างความเชื่อมโยงกับสังคม ส่งเสริมอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อชุมชนค่ะ สาม ความลงตัวกับกติกาสากลนะ โดยการปรับตัวของมาตรฐานสากล รองรับมาตรฐานทางการค้าใหม่อย่างเช่น อี ยู ซี แบม ค่ะ แล้วก็ ยู เอส ซี แบม แล้วก็ สี่ ก็คือการกระจายรายได้สู่ชุมชนที่ตั้งค่ะ โดยสนับสนุน เอส เอ็ม อี แล้วก็เศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ให้เติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกันนะคะ โดยกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ได้ดำเนินการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาสถานประกอบการนะคะ สู่อุตสาหกรรมสีเขียวมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยมุ่งเน้นในเรื่องการสร้างความตระหนักให้บุคลากรในทุกระดับมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็เผยแพร่องค์ความรู้แนวคิดค่ะ แล้วก็ประสบการณ์จากองค์กรที่ประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างที่ดี และมีแนวทางในการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ โดยพิธีมอบรางวัลอุตสาหกรรมสีเขียวในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นการแสดงให้สังคมรับทราบถึงความมุ่งมั่นของภาคอุตสาหกรรมค่ะ ที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ มีความปลอดภัยในการประกอบกิจการแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคม นำไปสู่การอยู่ร่วมกันระหว่างโรงงานอุตสาหกรรม สังคม และก็ชุมชนที่อยู่โดยรอบอย่างยั่งยืนสำหรับในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะก็มีสถานประกอบการได้รับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่ สี่ และระดับที่ ห้า รวมทั้งสิ้นแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสาม รายด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่ ห้า เครือข่ายสีเขียวจำนวน สี่สิบสาม รายนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่ สี่ วัฒนธรรมสีเขียวจำนวน สองร้อยสามสิบ รายด้วยกันค่ะ